ก่อนที่เราจะประกอบพิธี ทอดกฐินกันนะจ๊ะ ขอให้ลูกๆทุกคนนั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกสบาย ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะ ปรับท่านั่งให้ถูกส่วน เลือดลมในตัวจะได้เดินได้สะดวก จะได้ไม่ปวดไม่เมื่อยกันนะจ๊ะ แล้วก็ทำใจของเราเนี่ยให้เบิกบานให้แจ่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่งนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพันในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนสัตว์สิ่งของ ธุรกิจการงานบ้านช่อง การศึกษาเล่าเรียน เรื่องครอบครัวหรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะ ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง แล้วก็รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายใน ไปหยุดนิ่งๆนุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือนะจ๊ะ หรือประมาณว่าอยู่ในกลางท้อง ในระดับที่เรามั่นใจว่า เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือ ให้รวมใจไปหยุดนิ่งๆนุ่มๆอย่างเบาๆสบายๆทำใจใสๆใจเย็นๆนะจ๊ะ ให้ใจใสๆใจเย็นๆ นึกถึงบุญที่เราทำผ่านมาเมื่อเช้านี้เนี่ย รวมเป็นดวงบุญใสๆ ติดอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7เป็นดวงบุญใสๆ กลมครอบตัวเหมือนดวงแก้ว ใส เหมือนกับเพชรลูกที่เจียระไนแล้ว ไม่มีตำหนิเลย หรืออย่างน้อยก็ให้ใส เหมือนกับน้ำใสๆ หรือกระจกใสๆนะจ๊ะ สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวัน แต่ว่าใส เย็นเหมือนแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญ อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ของเรานะจ๊ะ ให้ค่อยๆนึกถึงดวงบุญนี้เนี่ย ด้วยใจที่ชุ่มๆใจที่ใสๆ ใจที่เบิกบานแช่มชื่นนะจ๊ะ ค่อยๆประคองใจของเรา ให้หยุดนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆไปที่กลางดวงบุญใสๆ อย่างเบาๆสบายๆผ่อนคลายใจเย็นๆ พร้อมกับประคองใจให้หยุดนิ่งๆ นุ่มๆด้วยบริกรรมภาวนาในใจ เบาๆว่า สัมมาอรหัง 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 กี่ครั้งก็ได้นะจ๊ะ แต่ทุกครั้งที่เราภาวนาสัมมาอรหังเนี่ย เราจะต้องไม่ลืม ตรึกนึกถึงดวงใส ใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสๆ อย่างเบาๆสบายๆ ส่วนใครคุ้นเคยที่กำหนดองค์พระแก้วใสๆเป็นที่ยึดที่เกาะของใจเราเนี่ย จะนึกถึงองค์พระแก้วใสๆแทนดวงใสๆนี้ก็ได้นะจ๊ะ แล้วก็ประคองใจไปเรื่อยๆ อย่างเบาๆอย่างสบายๆให้ใจใสๆใจเย็นๆ ประคองใจกันไปอย่างนี้ จนกว่าใจจะหยุดนิ่ง ใจหยุดนิ่งจะทำให้ เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะ รองรับบุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้น จากการทอดกฐินในคราวนี้ ซึ่งเป็นการทานปีหนึ่งมีเพียงครั้งเดียว เรารอคอยวันนี้มา365วัน ปีหนึ่งก็มีอยู่เพียงครั้งเดียว เพราะฉะนั้นต้องตักตวงบุญให้เต็มที่นะลูกนะ ต้องให้ใจใสๆ กว่าจะมีวันนี้ได้ต้องมีการมาเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีพระรัตนตรัยบังเกิดขึ้น แล้วก็สืบทอดกันเรื่อยมา จนกระทั่ง มาถึงวันนี้นะจ๊ะ แล้วกว่าที่เราจะตั้งกองกฐินได้มันก็ยากมันก็ลำบาก แต่ละบาทแต่ละสตางค์ที่ เราหามาเนี่ย มันยากมันลำบาก มันต้องเอาชีวิตเป็นเดิมพัน มาได้มาแล้วเราเกิดกุศลศรัทธาเนี่ยอยากจะมาสร้างมหาทานบารมี ไอ้บุญนี้ เป็นเสบียงบุญติดไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตักตวงบุญนี้ให้เต็มที่นะลูกนะ บุญนี้จะได้มากได้อย่างไม่มีประมาณนั้น ฐานของใจต้องบริสุทธิ์ ต้องเกลี้ยงเกลี้ยง ใจต้องใสใส ใจต้องเย็นเย็น ใสในระดับที่ เรา เห็นความบริสุทธิ์ภายในของตัวเราได้ เป็นดวงใสๆหรือองค์พระใสๆนะจ๊ะ ถ้าเราทำอย่างนี้ได้ ทำน้อยก็จะได้บุญมาก ทำมากก็จะได้บุญเยอะๆบุญนี้เป็นบ่อเกิดแห่งความสุข และความสำเร็จ ในชีวิตของเรา ตั้งแต่เราเป็นปุถุชนจนกระทั่งเป็นพระอริยเจ้า จะส่งผลให้ เราไปสู่เทวโลก เป็นบันไดนำไปสู่เทวโลกสุคติโลกสวรรค์ และก็จะเป็นเสบียงบุญให้เราได้สร้างบารมีต่อไปในภพเบื้องหน้า เพราะฉะนั้นให้ลูกทุกคนตั้งใจกันให้ดี ให้ใจใสๆ ให้ใจเย็นๆให้ใจเกลี้ยงๆนะลูกนะ ให้ใจใสๆให้ใจเย็นๆแตะไปเบาๆที่ศูนย์กลางกาย กลางดวงใสๆ อย่างเบาๆให้ใจนิ่งๆนุ่มๆเบาๆศูนย์กลางกายฐานที่7นี้เนี่ย จะเป็นช่องทาง ที่เราจะไปเชื่อมกับพระนิพพานได้ที่เรากล่าวหรือเปล่งเสียงคำถวาย ผ้ากฐินในวันนี้เนี่ย จะเสียงละเอียดจะผ่านศูนย์กลางกายฐานที่7ไปถึงอายตนะนิพพาน พระนิพพานท่านจะได้อนุโมทนาสาธุการ แล้วก็เชื่อมสายบุญสายสมบัติให้กับพวกเราทุกๆคน เสียงนี้จะทำให้เทวดาพรหมโลกพรหมได้อนุโมทนา มีส่วนแห่งบุญนี้ด้วย เพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไป ให้ลูกทุกคน หยุดใจนิ่งๆนุ่มๆอย่างเบาๆสบายๆประคองใจด้วยบริกรรมภาวนา สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมาอรหัง เรื่อยไปจนกว่าจะถึงเวลาสว่าง เราจะได้พร้อมใจกันประกอบพิธี ทอดกฐินกันนะจ๊ะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ